โทรศัพท์มันไม่รับ
ก็ไลน์มาสิ
แต่งตัวอะไรไม่รู้
ก็อย่าดิเซ
เพลงอะไรที่ฟังไม่ไหว
ไม่ต้องฟังเจ
ทำตัวดีๆได้ไหม
ก็ทำเองเจก็เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยมันต้องขยันต้องเก่งต้องอดทนต้องมีแสงต้องมีแผน
สวัสดีครับ
ต่างๆ
คุณเมธินี
โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณรังสิวัฒน์
เรียกผมว่าเฉยๆก็ได้นะครับ เรียกชื่อเต็มเนี่ยมันดูห่างเหินยังไงก็ไม่รู้ ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เกียรติมาพบผมที่นี่
แล้วคุณวัดมีอะไรกับเมย์หรือเปล่าคะ ถึงได้นัดเมย์มาที่นี่อะค่ะ
ผมก็อยากจะทำความรู้จักคุณเมย์ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ยังไงยังไงเนี่ยอนาคตเราก็ต้องร่วมงานกันบ่อยอยู่แล้ว คุณเมย์อยากสั่งอะไรอยากดื่มอะไรเนี่ย ตามสบายเลยนะครับ เลี้ยงเอง
ถ้าอย่างนั้น เมย์ไม่เกรงใจนะคะ
ด้วยความยินดีครับ แขกคนพิเศษมาทั้งที ก็ต้องเต็มที่กันหน่อย ว่าไหมครับ
คุณวัดเป็นเจ้าของที่นี่เหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณวัด
สวัสดีครับคุณเมย์ ผมโทรมารบกวนหรือเปล่าครับ
ไม่กวนเลยค่ะคุณวัดมีอะไรกับเมย์หรือเปล่าคะ
คือพอดีผมมีนัดทำธุระแถวๆออฟฟิศคุณเมย์นะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่าคุณเมย์ว่างหรือเปล่า เผื่อว่าจะได้ออกมาทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับ
ตายจริงเที่ยงนี้เมย์ติดงานพอดีเลยอะค่ะ ค่ะไว้โอกาสหน้านะคะ ง่ายไปก็ไม่สนุกสิจ๊ะ
ใช่ ง่ายไปมันก็ไม่สนุกสิวะ แต่เธอไม่พ้นมือฉันหรอก เมทินี
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม เธอไร้เธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกาย